สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเมนูลดเบาหวานลดความดันรวมถึงลดน้ำหนักมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ นั่นก็คือเมนูแกงเลียงสารพัดผักเลยนะคะ ซึ่งผักแต่ละตัวนะคะ ช่วยในการลดเบาหวานและความดัน ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ จะเตรียมนะคะในส่วนของฟักทองก่อนนะคะ ซึ่งฟักทองก็จะช่วยลดเบาหวานได้ดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็หั่นฟักทองนะคะเป็นชิ้นพอดีนะ ค่ะทีนี้นะคะนุกก็จะมาเตรียมในส่วนของข้าวโพดอ่อนนะ ทีนี้นะคะเราก็จะใส่หอมแดงกันนะคะ ในเรื่องของการขับลมเกลือนะคะ ใช้เกลือฮิมาลัยนะคะเพื่อให้ได้นะคะในส่วนของสุขภาพดีกันนะคะจากนั้นจะตำค่ะ เราตำจนละเอียดขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งกันก่อนค่ะ ใช้ประมาณ1ตัวนะคะ เพราะเราจะได้ความกรุบกริบของเนื้อกุ้ง หลังจากนั้นใส่กะปิค่ะกะปิคีโต้ลงไป นะคะกะปิพวกนี้จะต้องใช้กะปิที่สำหรับคนที่เป็นโรคเรียกนะกะปิคีโต้เนี่ยตามให้ละเอียดค่ะเดี๋ยวเราไปตั้งนะคะหม้อกันแค่นี้เราก็จะได้อาหารลดความดันลดเบาหวานไปแล้วนะคะสำหรับผู้สูงอายุหรือคนที่เป็นอยู่นะคะเพราะ40 กว่าก็เป็นหมดแล้วช่วงนี้นะเดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งน้ำค่ะอย่างนี้นะคะ เนื้อมันก็จะอย่างนี้นะคะ จนน้ำเดือดถึงจะใส่เครื่องกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใส่กุ้งนะคะ ที่เราตำไว้เมื่อกี้ มันจะได้ทั้งความเผ็ดร้อนของพริกไทยนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ ละลายส่วนนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ในส่วนของที่มันสุกช้าหน่อย ก็คือฟักทองลงไปก่อนนะคะ ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะใส่นะคะ ในส่วนของข้าวโพดอ่อนลงไปค่ะ รอข้าวโพดอ่อนนะคะ สุกสักครู่นะคะ แล้วเราจะใส่ในส่วนของ ผักหวานบ้านกันนะคะ ซึ่งเราสามารถปรุงด้วยเกลือหน่อยนึงนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็ผักหวานบ้านใส่ลงไปเลยค่ะ ซึ่งอันนี้นุกปลูกไว้ที่บ้านนะ แล้วก็ข้างหลังบ้านนี่แหละ ปลูกโดยวิธีเอาแบบปัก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 ก็ได้กินแล้วอะค่ะ นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็จะได้เมนูอาหารแล้วนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน แล้วก็ความดันนะคะ ซึ่งนะคะนอกจากยาแล้วตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆนะคะ จากนั้นใส่กุ้งลงไปนะคะ รอทุกอย่างเดือดสักครู่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟกันค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เมนูสำหรับคนลดเบาหวานแล้วก็ลดความดันกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของเรานะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า